ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรบกับโจทย์นะครับก็ในวันนี้โจทย์ที่เราจะมารบด้วย นั่นก็คือโจทย์เคมีข้อนี้เลย ซึ่งเป็นข้อสอบสอวนเคมีปี 65 นะครับว่าการสลายตัวของบิสมัทให้กลายเป็นโพโลเนียมเนี่ยมีครึ่งชีวิตเป็น 5 วัน โดยการเริ่มต้นนะครับมีอยู่ 6 กรัม แล้วก็ถามว่า 15 วันเนี่ยจะสลายตัวไปร้อยละเท่าไหร่ โดยอันนี้นะครับเขาบอกเวลามานะครับก็คือ 15 วัน เพราะฉะนั้นจะสลายตัวไปทั้งหมด 3 ช่วง ก็คือ 15 หาร 5 เนี่ยเท่ากับ 3 หน่วยเป็นช่วงนะครับ ก็คือ 3 ช่วงที่สลายไปจาก 6 เนี่ยก็จะเหลือ 3 เหลือ 1.5 อันนี้แค่ 2 ช่วงนะ ก็จะต้องอีกช่วงหนึ่งเป็น 0.75 กรัมนะครับของบิสมัทนะ แล้วก็สลายตัวไปแล้วเท่าไหร่ จาก 6 นะครับเป็น 0.75 คิดในใจได้เนาะเป็น 5.25 แล้วเขาก็ถามเป็นร้อยละ จากร้อยละก็คือ 5.25 หาร6คูณ100 ดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยก็คือเกือบจะ 100%เต็มละเพราะฉะนั้นเลขที่ใกล้เคียงที่สุด อันนี้เราแอบลักไก่เลย ก็เลยเป็นข้ององูเลย เพราะมันเกือบจะเป็น 100 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ trick แบบนี้ในการเร่ง speed แล้วก็ไปทำข้อต่อไปได้เลย นี่ก็คือคิดเลขเลย 5.25 หาร6คูณ100 นะฮะนี่ 87.5 ก็ตามนี้ครับ เย่